เกิดสงครามเวียดนามสิ้นสุดลงใช่ไหมสิ้นสุดลงพศ
ค่ะ
2519 เนี่ยสิ้นสุดลงละอเมริกันกลับบ้านไปละหนีหมดละ ทาง JUSMAG ซึ่งเป็นหน่วยหนึ่งของอเมริกาใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็บอกว่า ต้องการให้คนไปขนของ วัด
อืม
เขาเรียกว่า วัสดุอุปกรณ์ทางด้านการทหารที่เหลืออยู่ในเวียดนามในลาว
ค่ะ
นะในลาวเนี่ยออกมาให้มากที่สุด เราก็เลยตั้งคณะเราอะ เขาเรียกอะไรนะ หน่วยเอาคนงานเราอะ
ค่ะ
ไปช่วยกันขนของออกมา
อืม
ขนมา JUSMAG ให้ไปขนใช่ไหมแล้วก็ขนออกมาให้เยอะที่สุด อเมริกันไม่มีแล้วนะหายหมดแล้วก็เลยหน่วยกล้าตาย ขนไประเบิดก็ตูมตามไปตูมไปตูมมาก็ขนออกมาอยู่เมืองไทย สิ่งที่ขนได้ก็คืออะไหล่รถ
ค่ะ
อะไหล่รถเยอะแยะเลยก็ต้องเกิดความคิดหนึ่งเราก็ต้องซ่อมรถ นั่นนะก็ทำการซ่อมรถความจริงแล้วครอบครัวทางสามีเขาก็ค้าขายกับกองทัพตั้งแต่ 2511
อืม